สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาเบิ่งท่อเด้อครับเด้อ ชลประทานเพิ่นสิเอาท่อมาลง เพิ่นสิฝังท่อเอาหรือจั่งใด ท่อนี่ก็ประมาณเมตร 20 เลยเนาะ ความกว้างประมาณเมตร 20 ความยาวประมาณ 3 เมตร ความกว้างเมตร 20 นี่มันเป็นเหล็กบ่แม่นบ่ เหล็ก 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 ตัวนี้เหล็ก ตัวนี้จักแม่น PVC นี่ สีดำนี่ นี่ PVC นี่ ตัวนี้เมตรหนึ่ง ตัวนี้เมตรหนึ่งนี่ ท่อ PVC นี่ ความหนาก็ประมาณ 2 นิ้ว หนา 2 นิ้ว ยาว 3 เมตร ยาว 3 เมตร กว้างเมตรหนึ่ง ความยาว 3 เมตร ท่อ PVC จั่งว่า ท่อเหล็กนี่มันก็สูงเมตร 20 ยาว 3 เมตรคือกันนี่ ท่อเหล็กนี่ เขาเจ้าสิเอาลงหม่องใดท่อเหล็กนี่ แม่นบ่
บ่แม่นสิหลายท่อปาน
บ่แม่นเขาสิเอามาลงเรื่อยๆ บ่ หรือจั่งใด
จักแหล้ว
นี่นะครับ น้ำคลองพี่น้อง น้ำคลองมาจากเขื่อนอุบลรัตน์ครับ น้ำชลประทานเพิ่นปล่อยมาครับ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เฮ็ดนาปังครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ปล่อยมาใช้สอยเฮ็ดน้ำประปาครับ นี่ครับน้ำลึกเลยพี่น้องนี่ ท่วมหัวสองต่อเด้ครับนี่ คลองนี่ ทางนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดคลองใหม่ครับ นี่ครับ แถวนี้ก็บางส่วนก็ซุมไกลถนนใหญ่ ไกลคลองเส้นนี้ก็สิบ่ได้เฮ็ดนาปังครับปีนี้ นี่ครับ ท่อเหล็กนี่เพิ่นเอามา อาจจะมาต่อจากคลองใหญ่ครับ แต่กี้มันก็สิเป็นโล่งครับ เพิ่นเคยเอาคอนกรีตเทไว้สองฝั่งพี่น้อง เพิ่นอาจจะเอามาต่อจากนี่ครับ จากจุดนี้ ต่อแล้วเพิ่นก็จะถมไว้พี่น้อง เอาดินถม ตัวนั้นเป็นท่อ PVC ยาว 3 เมตร กว้างเมตรหนึ่งครับ นี่ครับเพิ่นถมแล้วครับคลอง นี่ครับเด้อ น้ำในนาครับ น้ำมาจากเขื่อนครับ พี่น้องเฮาก็เตรียมเฮ็ดนาปังครับ ส่วนหนึ่ง แต่เพิ่นบ่ทันได้ไถครับ พี่น้อง ฝั่งทางพุ้นเพิ่นไถแล้วครับ ไถแล้วก็มีครับ ไถแล้วก็มีเด้อครับเด้อ ฝั่งพุ้นเพิ่นก็พร้อมสิเฮ็ดนาปังพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเลยพี่น้องเด้อ มาเบิ่งทางหน่วยงานชลประทานเพิ่นเฮ็ดคลองครับ ตอนนี้เพิ่นก็เอาดินถมแล้วเด้พี่น้อง แต่กี้มันก็สิเป็นคลองแถวนี้ครับ เอาดินถม ถมแล้วเพิ่นก็สิปรับระดับแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นร่อง เฮ็ดเป็นร่องแล้วเพิ่นอาจจะเอาท่อลงพี่น้อง อาจจะเอาท่อลงครับ เอาท่อลงครับ ถมไปครับ เพิ่นอาจสิบ่เทคอนกรีตคือเก่าครับพี่น้อง ทางนี้เพิ่นก็จกดินขึ้นมาครับพี่น้อง จกดินขึ้นมาครับ คือจกดินขึ้นมาอยู่ในเขตชลประทานนี่ครับ ที่เพิ่นปักหลักไว้สมัยตะกี้ก็ ที่เพิ่นปักหลักไว้เพิ่นก็ชดใช้ค่าที่ดินหรือว่าค่าเสียหายให้พี่ให้น้องเฮาครับ เพราะว่าเป็นเขตของเพิ่นอยู่ส่ำนี้ครับ มันก็สิจกเอาดินขึ้นมาใส่คลองพี่น้องนี่ จกเอาดินขึ้นมาใส่คลองนั่นก็สิถมไปครับ ทางพี่น้องเฮาก็ไถแล้วครับ เตรียมพร้อมจะเฮ็ดนาปังนะครับเด้อทางนี้ นี่แหละครับ ทางหน่วยงานรัฐบาลของฝั่งไทยครับ เพิ่นก็สิปรับปรุงดูแลทุกส่วนที่เพิ่นมีโครงการขึ้นมาให้พี่ให้น้องประชากรคนไทย ได้อยู่ดีกินดีครับ ให้สะดวกในการทำไร่ทำนา สะดวกเอาน้ำเข้าไร่เข้านาครับ สิบ่ให้ลำบากครับ ท่อ PVC นี่ก็บอกพ่อใหญ่สายเด้อ พ่อใหญ่สายเด้อ สูงเมตรหนึ่ง ยาว 3 เมตรคือกัน ท่อ PVC หนา 2 นิ้วพ่อใหญ่สาย แล้วก็ท่อนั่นเป็นท่อสีไอ้ฟ้านะครับ เป็นท่อเหล็กครับ เพิ่นเอามาต่อจากคลองใหญ่ครับ ต่อจากคลองปูนคลองใหญ่ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งละเพิ่นสิถมไว้เด้อ คาดว่าได้พ่อใหญ่สาย ไปเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มารีวิวโครงการชลประทานให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ โครงการต่อไปครับ ไปแล้วครับ แม่น เพิ่นมีรอคลองได้เฮ็ดครับ แถวนี้เขาเจ้าน้ำเต็มเบิดแล้ว เขาเจ้าหว่านก็มี แม่น แม่น นี่ครับ ทางคลองชลประทานครับ เพิ่นกำลังสิก่อสร้าง แต่สิเฮ็ดแบบใดก็บ่ทันฮู้จักพี่น้อง สิฝังท่อหรือจั่งใดก็บ่ทันฮู้จัก นี่ครับ นี่ครับ ท่งไฮ่ท่งนา ตอนสายๆ ครับ 8 โมงกว่าพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง หลังจากเพิ่นปล่อยน้ำชลประทานมาก็พี่น้องเฮาก็ปล่อยน้ำเข้าไฮ่เข้านาครับ เพื่อเตรียมเฮ็ดนาปังเด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้ก็หว่านให้เด้ครับ เข้านาปังพี่น้อง หว่านแล้ว กำลังขึ้นครับ นี่ครับ หว่านเรียบร้อยแล้วครับ กำลังขึ้นครับ นี่กำลังแตกแนวหน่อแตกแหนงขึ้นแล้วครับ ขาวๆ นี่ครับ อีก 2-3 มื้อก็อาจจะเขียวแล้ว เริ่มเขียวครับ ข้าวนาปังฝั่งไทยเฮาเฮ็ดบ่ยากเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดนาแล้ง ข้าวนาปังนาแล้งนี่ หน้าแล้งนี่ครับ มันเฮ็ดง่ายตั๊วพี่น้อง เฮาก็ไถแล้วเฮาก็ตี ตีแล้วเฮาก็มอบ มอบ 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 แล้วก็เฮาก็เฮ็ดเป็นร่องน้ำครับ เฮาบ่ได้ไล่น้ำยากเด้ครับ เพราะว่าหน้าแล้งนี่มันก็ไหลออกง่ายครับ มันบกง่ายครับ เฮ็ดนาปังมันสิสะดวกกว่านาปีครับ นาปีน้ำมันก็สิตกยากหน่อยหนึ่ง บางทีก็มีฝนตกมาพี่น้อง นี่ครับ ทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ แปลงนี้ก็ประมาณ 15 ไร่พี่น้อง หว่านเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ โครงการของหลวงเพิ่นก็แนวนี้แหละครับ สิมีน้ำส่งมาให้พี่ให้น้องเฮาทางเมืองไทยเฮ็ดนาปังครับ เพิ่นก็สิดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง หลังจากเพิ่นปล่อยน้ำมาครับ พี่น้องเฮาก็ปล่อยน้ำเข้าไฮ่เข้านาครับ ส่วนนี้ก็บ่ทันได้หว่านเด้อครับเด้อนี่ หลังจากไปถ่ายทำหม่องเพิ่นถมคลองสิฝังท่อแล้วก็มาถ่ายทำในไฮ่ในนาให้เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ครับ หว่านไปแล้วครับ เพราะว่าน้ำส่วนนี้บ่ได้ออกมาจากคลองที่เพิ่นถมครับ เพราะว่ามันมีคลองอีกต่างหากครับ มีคลองอีกต่างหากเป่งมาได้ครับ เพราะมันมีหลายจุดครับ คลองระบายน้ำมีหลายจุด นี่ก็เป็นบ่อยืมครับ เป็นเพิ่นขุดขึ้นเป็นคลองสมัยตะกี้ครับ มันก็สิเลิกอยู่ครับ นี่ครับ